ขอบคุณท่านนายอำเภอพันจ่าเอกสุวินห้องแสงในอำเภอรัตนบุรีค่ะพร้อมกับนายกกิ่งกาชาดอำเภอรัตนบุรีคุณแม่โสภาห้องแสงนะคะแล้วก็ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอรัตนบุรีค่ะ
พระศกนิกรโศกเศร้า ราษฎรเมืองไทยเฮาหัวใจเศร้าทั้งเป็นห่วง พระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เลิศลาไปเมืองป่าสู่สวรรค์ ราษฎรถูกเล่าเศร้า บ่ว่าภัยหรือนาย ขอถวายความจงรักภักดีว่ามีเสมอดัง
คะแนนโหวตยังไม่เป็นทางการ
ขณะน้ำอันเรื่องหล่นประชาชนอาศัยเพิงศูนย์ศิลปาชีพสมเด็จแม่ได้คอยเบิง ผ้าพื้นเมืองแม่บอกไว้ชาวไทยนั้นได้สืบสาน หน่วยแปดอาสาสมเด็จแม่ตั้งโครงการไว้ทุกบ้านหรือตามหน่วยชายแดนแม่หวงแหนประชาชน ได้เบิ่งแยงแรงเศร้า หนักหรือเบาสมเด็จแม่นั่นกระสัวส่งไปดูถึงน้ำเขื่อน ด้วยความภาคด้วยความเพียรอนุรักษ์ป่าไม้ถนอมให้คู่มือ
โอ้ตายตัวเองถูกไหม เอาสิ
ไก่ป่าอยู่คนละบาทเบืองได้ปลูกม่อนเลี้ยงไหมงามป่าไหมสวยเหลือแสนว่าต่างแดนได้ยอยอง ไทยเมืองท้องได้ท่อป่าผืนแพรว่าหรือมัดมี องค์พระแม่ชนนานี้แม่พันปีเป็นทรงไห้หากงามล้นว่าลื่นก้น ต่างประเทศเพิ่นว่าดีมากล้นบ่มีจืดจางหายงามตั้งกายว่าจาแม่นบ่มีผู้ใดเท่า ขอกราบทูลเหนือเก่าพระศกนี่ก่อนเมืองไทยเฮาได้มีกินมีอยู่ น้ำเขื่อนไหลลงมาสู่ได้ทำนาปลูกข้าวชาล้มเราตลอดกาล ศิลปะพื้นบ้าน ท้องถิ่นดินธรรม ลูกจดจำบ่มีลืมแม่ผู้มีพระคุณล้น ขึ้นเบื้องบนเทิงฟ้าสู่สวรรคาลัยใจคนไทยตุกหูเลา ลูกหลานชาวสุรินทร์ชาวไทยเฮาขอกราบถึงพระแม่เจ้า พระองค์ตาม สู่ สวรรค์ เอ้ยพระองค์ท่าน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมพสกนิกรชาวจังหวัดสุรินทร์และพี่น้องชาวไทย จากคณะหมอลำวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ พี่น้องชาวลาวรัตนบุรีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะแม่นกน้อยก้อยฟ้าค่ะศิริยากรมีสุขค่ะ